ไม่ใช่
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
มันจะทำไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน
กับข้าวไอ้ตลาดนี่เขาไม่เปิดเช้าเช้า
เช้านี้ก็บรรยากาศร่มรื่นแจ่มใสนะครับที่อำเภอเกาะสมุย
เขาไม่เปิดเช้าเช้าใจเย็นๆ
อากาศดีมากครับ
ธรรมดามันไม่ใช่ทำหมอจะทำไอ้ทำตอนเย็นกับข้าวอะทำทำตอนเย็นแล้วก็กินตอนเช้าก็อุ่น
วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่อง เอ่อเกี่ยวกับ
แล้วที่มันซื้อมานะแกก็เก็บ
แค่นั้น
การเสียสิทธิ์ของประชาชน
ไว้กินเช้าก็ไม่ต้องทำหรอกถ้าเวลา
ใช่
ของผู้นำท้องถิ่น
มันเหลือนะอุ่น
ก็
นะครับ
กินเอา
ไม่ของมันจะทำต่อกับข้าวตอนเย็น
ที่ผู้นำท้องถิ่นไม่ค่อยได้สนใจ
เออ
ถามว่าขณะนี้ประเทศไทยเรานะมีสิทธิเสรีภาพ
ตอนเย็นแล้วก็ ตอนเช้าก็อุ่นเอา
แหละจะได้ของกิน
ในเรื่องเกี่ยวกับ
มันจะทำแบบนั้น
ความที่
เพราะว่าถ้า
ประชาชนเขา
มันทำไม่เหมือนกัน
ได้รับสิทธิทาง
ก็ตะวัดก็กินข้าวกับข้าวกินเองอ่ะ
รัฐบาล
เพราะที่วัดเขาก็กินที่นู้น
ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน
กินกาแฟ
บัตรคน แก่
แล้วมากินกาแฟข้างล่างอีกรอบสองรอบ
บัตรเราไม่ทิ้งกัน บัตรเยียวยาเกษตรกร
ไอ้โตก็กินกาแฟแล้วก็มากินชา
บัตรประชาชน แล้วก็สิ่ง
ชามทำให้โตความกล้ามเนื้อ
ที่
แล้วพอที่มาก็กินกาแฟอีกกาแฟคาปูชิโน่อีก
ได้รับตามมาเยอะแยะนะครับ แต่ว่าประชาชน
มันกินเยอะไม่โกรธ
เสียสิทธิ์กันเยอะนะครับ เหตุผลเพราะผู้นำท้องถิ่นไม่สนใจ
แล้วผักบ้านนี้เขาไม่กิน
ประชาชนในท้องถิ่น
ผักเขาไม่กิน
นะครับ ถือว่าไม่ใช่พวกมึงพวกกู ก็เลยประชาชนเขาก็ไม่ได้สิทธิ์ ไม่ได้สิทธิ์ในการ เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการต่างๆของประชาชนในท้องถิ่น ทำให้ ขาดนะครับ บางคนนี่เขาขาดสิทธิ์ตรงนี้ ก็เพราะผู้นำท้องถิ่นไม่สนใจนะครับ เหตุผลเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนของกู
นี่แม่มานั่งนี่นั่งดูทีวีนี่แม่
ไม่ใช่คนของใคร นะครับ อันนี้แหละคือปัญหาของผู้นำ ท้องถิ่นกับประชาชนในพื้นที่ นะครับ ฉะนั้นเรา จึง จะ พบกับปัญหาเหล่านี้ก็ตอนไหนล่ะครับ ก็ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ว่ามีสวัสดิรัฐแจกสวัสดิการหลายๆอย่างให้กับประชาชน และไม่สามารถลงทะเบียนได้ นะ บางคนนี่ ไม่มีจะกินสักบาทนึงนะ บ้านนี่ จะพังไม่พังแหล่แล้วนะ แต่ว่าไม่มีบัตรคนจนนะ ไม่มีบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาล ไม่มีอะไรทั้งอย่าง เป็นเพราะผู้นำท้องถิ่นมันไม่สนใจครับ มันมันปล่อยปละละเลย จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยมีคนจนเยอะ คนที่ ไม่ได้รับสวัสดิการนี้นับล้านคนนะทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ ฉะนั้นพอเขา รัฐบาลเขา ปล่อยให้มีการ ลงทะเบียน ผู้นำท้องถิ่นก็ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจ ผู้นำท้องถิ่นก็ไม่สนใจแต่เรื่องนู่นเลยนะครับ เรื่องไอ้ ไอ้ อยากจะเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น นะครับ อยากจะเป็นผู้มีอิทธิพล ก็ ปล่อยปละละเลยนะ ธุระไม่ใช่ นะบางทีภายในหมู่บ้านนะมีการ ลักเล็กขโมยน้อยนะ ค้ายาเสพติด มีบ่อนไก่บ่อนชนวัว เล่นไพ่ นะครับ แล้วก็ <coughs> มีพวกหัวไม้นักเลงไม้ เยอะแยะ แต่ผู้นำท้องถิ่นไม่สนใจนะครับไม่สนใจ ปล่อยให้บ้านเมืองเรานี่เกิดกาลียุคทุกวันนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเยียวยาให้ กับไปดีดังเดิมได้เหมือนสมัยโบราณโบราณแล้วนะครับเพราะว่าความไม่เอาไหนของผู้นำท้องถิ่น เราสังเกตดูง่ายๆว่า ในหมู่บ้านแต่ละที่แต่ละทางนะครับเห็นไหมว่าทำไม ไอ้ ถนนหนทางนี่ยังรกรุงรังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ได้รับงบประมาณมาแล้วแทนที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นก็กลับกลายเป็นว่ามานั่ง นั่งคิดเปอร์เซ็นต์ว่ากูจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับงบมาล้านนึงก็ทำถนนสักสองล้านสามล้านนะ ถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังเหมือนเดิม เป็นหลุมเป็นบ่อถ้าเป็นถนนลาดยางก็หนาไม่ถึงครึ่งเซน วิ่งได้ไม่ถึงสามเดือนก็พังอีกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกับสมัยคน โบราณที่ก็บอกขุด ขุดดินให้เป็นขุดคลองให้เป็นถนนขุดถนนให้เป็นคลอง นะครับ นั่นขนาดยุคเก่าๆนะครับแต่ยุคปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยุคปัจจุบันนี้เหมือนเดิม อย่างผมนั่งรถจาก จังหวัดลพบุรี ขับรถจากลพบุรีเข้ากรุงเทพจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดระนองนะครับ ก็ดูเลยนะครับปรากฏว่า ปีที่แล้วถนนดีทุกดีนะครับถนนดีมาก พอมาปีนี้ถนนดีนะครับ ถนนดีมากคือขุดถนนใหม่แล้วครับ ขุดฝั่งซ้ายมั่งฝั่งขวามั่งทั้งๆที่ถนนมันยังดีอยู่เพราะได้งบประมาณมา แบบไร้สาระนะครับแทนที่จะงบประมาณไปทำเรื่องอื่นไม่ทำ แล้วเวลาสร้างถนนก็เหมือนกัน แทนที่จะทำให้มันดีๆก็ไม่ทำนะปล่อยให้ถนนนี่ผุพัง ทรุดโทรม ไม่ดูแลหญ้าเนี่ยสองข้างถนนนี่เต็มไปหมดนะกิ่งไม้ต้นไม้ไม่เคยตัดไม่เคยดูแล ดูแลก็น้อยนะครับ มันมันมีข่าวอยู่วันนั้นผมอ่านข่าวมันมีถนนอยู่สองเส้นทางนะครับ มันตัดถนนมาจากตำบลกอไปตำบลขอมันพอมาถึงตำบลขอมันไม่ตัด มันก็ทำมาส่วนตำบลขอนี่ มันก็ตัดถนนมาเพื่อจะมาเชื่อมต่อปรากฏเชื่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าถนนไอ้ตำบลกอตำบลขอนี่มันทะเลาะกัน มันทะเลาะกันมันก็เลยทำถนนเชื่อมต่อกันไม่ได้ นะครับ แล้วงบประมาณก็เสียเปล่า นะครับนี่คือสิ่งที่ ความที่ไม่ได้เรื่องของ ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ซึ่งไม่มีการปรึกษาหารือกัน ว่าจะช่วยชาวบ้านยังไงพอถึงเวลาก็อยากจะได้คะแนนเสียงแต่ถึงเวลาทำความเจริญให้กับหมู่บ้านไม่ทำ นะครับ เนี่ยทุกวันนี้เห็นไหมครับ เวลาเราเข้าไปที่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบอำเภอเกาะสมุยนี่ เราก็พอเราเข้าไปในทุกพื้นที่ขับรถเข้าไปก็ถนนของก็จะดีถึงเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีก็รองบประมาณเพื่อทำให้มันเชื่อมต่อให้เป็นที่เรียบร้อยถือว่าอำเภอเกาะสมุยนี่ เป็น เป็นอำเภอที่ น่าจะเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าถนนหนทางเขาไม่มีเลอะเทอะเละเทะนะก็ตัดกัน ดีมาก แล้วก็ส่วน อ่าอำเภออีกอำเภอหนึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะ พอเข้าไปในหมู่บ้านรถวิ่งยังไม่ค่อยได้เลยครับสวนทางก็ไม่ได้ต้องไปจอดข้างๆแอบ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาฝนตกนี่รถจะวิ่งไม่ได้เลย เละเทะไปหมดนะครับ ดูเหมือนกับดาวอังคารเลยนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับ เนี่ย ผมก็ ขับรถ ไปเที่ยวไป ดู แหล่งท่องเที่ยวดูนู่นดูนี่ก็ไม่ได้เรื่องนะครับไม่ได้เรื่อง ผมเข้าไปนี่ผมเห็นแล้วทุเรศนะทุเรศ ทุเรศประเทศไทยแล้วก็ทุเรศเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณที่ได้กันไป ลุมทึงกันชิบหายนะฮะ กินกันโกงกัน สารพัดสารพัน ยิ่งยุคนี้พศนี้เนี่ยโกงกันแม่งไม่สนใจใครโกงกันชิบหาย โกงกันเลอะเทอะเละเทะ นะ โกงกินแม้กระทั่งส้วมขี้เดี๋ยวทุกวันนี้นะ ส้วมขี้มันยังกินไปดูดส้วมมันยังโกงกันเลยนะครับ เนี่ย มันก็ แปลกมากนะครับสังคมไทยเรานี้ แล้วบางร้านในจุดจุกนี้นะวันนี้คือวันที่เท่าไหร่เจ็ดหรือหกไม่รู้อะ ก็ปรากฏว่า ประกาศเรื่องโควิดโควิดนะร้านอาหารนะครับก็ยังเหมือนเดิม คำว่าระยะห่างไม่มีครับก็ยังก็เป็นยังยังเป็นระยะชิดเหมือนเดิม นะเพราะคนไทยมันประเดี๋ยวประดาว นะครับ แล้วก็ขณะนี้เราจะเห็นว่าไอ้ไอ้ ไอ้เรื่องโควิดที่เริ่มเริ่มจางนะครับจางนะแต่ว่าเรื่องไอ้ ไอ้อุ้มอะไรนะ อุ้มวันเฉลิมอะไรสักอย่างเนี่ยที่ประเทศ ประเทศกัมพูชาหรือลาวไม่รู้ ก็ดูดิฮะ ขณะนี้ก็มีเรื่องมีราววันนี้สิทธินักศึกษาเขาก็ไม่ยอม รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจปล่อยปละละเลยคนของ คนของประเทศไทยถูกอุ้มก็ทำเฉยไง ทำเฉย คุณอย่าคิดคุณอย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ ไม่ชอบอะไรอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ถือว่าเขาก็เป็นคนไทย นะครับ ส่วนประเทศกัมพูชาเนี่ยเขา เขาก็ไม่สนใจนะ กัมพูชาหรือลาวไม่รู้ว่าผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้ ก็เขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ เพราะอะไรอ่ะไปกล่าวหาเขา เราไปอุ้มในประเทศเขานะครับ เขาก็บอกไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่รับไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้คนที่เข้าไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะก็ทำผิดกฎกติกามารยาทตามกฎหมายระหว่างประเทศ การเข้าเมืองบ้านเขาเพื่อจะไปทำร้ายคนนี่มันต้อง มันก็ไม่ถูกนะครับนะบ้านเขานี่ คิดว่าบ้านเราจะใหญ่กว่าบ้านเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลารบ รบ รบกันทะเลาะเบาะแว้งมาหลายครั้งก็ไม่เคยเห็นชนะเขาสักที นะ เพราะว่าบ้านเรานี่มันเป็น เมืองที่ ที่เขาบอกเมืองพุทธเมืองพุทธเมืองพุทธไม่จริงนะครับ เมืองพุทธ พุทธอะไรอะฮะ ศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ ก็ยึดถือกันไม่ได้ แล้วบอกว่าเป็นเมืองพุทธเมืองพุทธนะครับผมไม่ได้ว่าเมืองไม่ได้ว่า คนนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่เราดูว่าเมืองพุทธเนี่ยเห็นไหมเมืองพุทธแต่กลายเป็นเรื่องอื่นไปหมด นะ ทีนี้เราวกมาที่ผู้นำท้องถิ่นเหมือนเดิมนะผู้นำท้องถิ่นนะ เดี๋ยวนี้สร้างอิทธิพล สร้างอิทธิพลใหญ่โตมโหฬารคนแก่คนเฒ่าไปหาไปปรึกษาหารือก็ไม่ช่วยเหลืออะไรนะครับแต่ถ้าพรรคพวกของตัวเองนี่โอ้โหเต็มที่เลยนะครับ นะมันมีมันมีผู้นำท้องถิ่นบางท้องที่เนี่ย ทำกลางนะครับ กลางมาก มีมีลูกน้องเป็นหาบนะครับ นะไอ้คนพวกนี้ไอ้ลูกน้องนี่ก็ที่ไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยไอ้นี่ก็พวกเพี้ยนทั้งนั้นเลยครับ มันเพี้ยนตรงที่ว่า เวลาไอ้ผู้เวลาผู้นำท้องถิ่นมันตายหาไปแล้วหรือถูกจับไปเนี่ยใครจะมาคุ้มกะลาหัวมัน ใช่ไหมใครจะคุ้มกะลาหัวกันเพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่ว ชาวบ้านเขาก็จำเขาก็จดจำไว้ อ่ามันก็เก็บความแค้นไว้ในใจ ว่าจะจัดการมันให้สิ้นซาก นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ความเฮงซวยของคนในชาติเพราะว่าประเทศไทยเรานี่มันมีปัญหานะครับมันมีปัญหา เดี๋ยวนี้ไม่ว่าไปทางไหนนะครับมีแต่คนซวยทั้งนั้นนะคนเฮงซวยเยอะนะครับเพราะว่าชีวิตคนไทยเรานี่มันไม่เหมือนกับ คนต่างคนต่างชาติ บ้านเรานี่ สมัยก่อนนี่นะรักกันปานจะกลืนกิน เห็นกันนี่โอ้โหคุยกันทั้งวันทั้งคืนไม่จบเพราะนานๆเจอแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่นะครับพอเจอหน้ากันปั๊บแม่งจะต่อยหน้าแล้วจะถีบหน้าด้วยซ้ำ ด่ามึงด่ากูด่าพ่อล่อแม่ เนี่ยเพราะอะไรเพราะเกิดจากผู้นำท้องถิ่นทั้งนั้นแหละครับผู้นำท้องถิ่นมันเหี้ยมันเฮงซวย มันไม่เคยช่วยไม่ไม่ช่วยเหลือชาวบ้านมันมีแต่เรื่องมันจะเอา ทรัพย์สมบัติมีมีสร้างอิทธิพล นะ ประชาชนขอความช่วยเหลือไม่ได้ นะครับไม่ได้นี่คือปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันนี้
ทำไมอ่ะ กินนิดเดียวไปกินมากินนมลงทอง
นะครับ เช้านี้เราคุยกันพอ
กินยาก่อนน้ำกินนมมาลงทอง
ให้รู้ว่าเออ เหตุการณ์บ้านเราขณะนี้มัน
กินกาแฟกันเล่นกันมาแล้ววะไปกินมานิดเดียวกินนม
บ้าหมดแล้วนะครับ บ้ามันเพี้ยน มันบ้ามันเพี้ยน นะ
แต่ไปกินยากกว่านั้น
เนี่ย ก็เลยทำให้
ใครเราใครหลัวตัวเอง
คนไทยเนี่ย
อะไรตัวเองเอาไปทำใครหลัวใครไม่ได้
ยุ่งยากยุ่งเหยิงนะครับ
ใครใคร
อันนี้ก็เช้านี้นะเดี๋ยวจะกินกาแฟเนี่ยมีซาลาเปานะครับซื้อซาลาเปามาเนี่ยนะนี่น้องสาวซื้อซาลาเปามา ให้กินมาอุดปากนะครับเพราะว่าพูดเยอะพูดเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ได้กินกาแฟกัน นะครับ ส่วนปลาตั้งโขนี่ก็ สำหรับคนที่ไม่มีฟันนะครับเนี่ย ปลาตั้งโข เดี๋ยวก็กินกับกาแฟ ร้อนอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ
เอาไปให้แม่ดิ
งั้นชีวิตของผู้นำท้องถิ่นนะครับถ้าท่านอยากจะเป็นผู้นำท้องถิ่นที่ดี ท่านก็จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะและจะต้องมีทศพิธราชธรรม
ในที่ว่าไปเปิดประตูหน้าบ้านก็มองไม่ต้องเปิด
นะครับ และก็จะต้องมี หลักนิติรัฐ หลักนิติธรรม นะจะมาอ้างเรื่อง ธุระไม่ใช่มันมันไม่ได้ไม่ได้นะครับบาปบุญคุณโทษมันต้องมี เราจะบอกว่าตัวบาปเป็นยังไงตัวบุญเป็นยังไงกูไม่รู้กูไม่เห็นกูกูกูทุจริตอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
เอาแต่ซาลาเปาแม่
ประเทศชาติล่มจมทุกวันนี้
เอามาแม่
ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยตัวทุจริตนะครับ
แม่หนังนั่นนี่
ทุจริตจริงๆทุจริตไม่เลิก นะครับทุจริตจนน่าเบื่อหน่ายนะครับ เนี่ยแล้วประชาชนในท้องถิ่นก็แทนที่จะขับไล่ให้มัน ไปลงนรกจกกระเปรตมันก็ไม่ยอมทำกันปล่อยให้มันบ้ากันอยู่นั่นแหละแล้วผลสุดท้ายก็มานั่งบ่นอู้อี้อู้อี้มันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีการร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมนะครับถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำท้องถิ่นไหนก็แล้วแต่ทำตัวไม่ถูกต้องนะครับ ก็ทำเรื่องร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมนะครับไม่ต้องเดินขบวนไล่มันหรอก ทำเป็นหนังสือร้องเรียนไปเดี๋ยวเขาก็มาสอบ พอเขามาสอบเข้าก็ ค่อยจัดการถ้ามันอยากจะใช้จ่ายเงินเพื่อปิดปากมันก็ให้มันจ่ายให้เยอะๆจ่ายให้ให้มันหมดตัวเลยนะปล่อยให้มันหมดตัวไปเลย
กินของแม่
มันจะได้หายบ้ากันไปนะครับ ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยมันมีทุกที่ทุกทุกที่ทุก ทุกพื้นที่ของตารางนิ้วตารางนิ้วของประเทศไทยนะมันนิสัยเป็นอย่างนี้ผู้นำท้องถิ่นดีก็ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี
ขนมไหม
แต่ว่าในร้อยเปอร์เซ็นต์มีอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหรือเปล่า นอกนั้นก็แสดงตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หมดนะครับ แล้วก็เวลาจัด เวลาจัดไป ได้งบประมาณเพื่อไปการท่องเที่ยวนะโอ้โห เหมารถเก็บค่าหัวหวงสามพันห้าพันแล้วให้ไปเที่ยว นะครับอย่างนี้บ้านเมืองมันจะเจริญได้ยังไง นะครับส่วนเวลาไปไปทัศนศึกษานี่ก็ไปเพื่อไปซื้อ ไอ้พวกกระเป๋าพวกรองเท้าพวกกุ้งแห้งกุ้งหอยปูปลากลับบ้านเท่านั้นเองนะครับกลับมาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนเดิม เสียงบประมาณไปเปล่าๆนะครับ วันนี้ผมก็มาเที่ยวที่อำเภอหนึ่ง
ร้อนอ่ะไปใส่น้ำร้อน
อยู่กลางเกาะนะเกาะ
นี่กระติกไง
อยู่กลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใส่กรอกกาแฟ
เขาเรียกเป็น เป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบนะทุกคนคงเข้าใจนะครับเกาะในประเทศไทยมีไม่มากนะครับ
นั่งนั้นแหละ ไม่ต้องเดินไป
ที่สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมคุยพอหอมปากหอมคอผมไม่ได้ด่าใครนะครับ ผมว่าผู้นำท้องถิ่นเท่านั้นนะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ
ไปนั่งดูไหมดูปลาต้องโกก็มี
ที่ได้ ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับนานๆได้มาพบกันครั้งสวัสดีครับ